โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมพวกผมPUBPY F2 แล้วเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาเล่นเกมสารไทยนะครับผมเป็น Santhai mobile นะครับผมโอเคโดยวันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับผมมาตะลุยด่านใหม่นะครับผมเป็นด่านนี้เลยนะฮะ นี่เห็นไหมนี่ครับผม ด่านโจรสลัดนะครับผมโอเคผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะโอเคผมไปชมเลย โอเคผมวิธีไปนะครับผมให้เรากดมาที่แผนที่นะครับผม แล้วก็เราก็ไปที่ท่าเรือตะวันตก กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็จะเดินไปทางซ้ายนะครับผมแล้วก็มาที่แพของเรานะครับผม โอเค กดมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ไปที่ เกาะจิ๋วนะฮะโอเคผม โอเคผมก็ให้เราเดินมานะฮะมันจะถึงตรงนี้นะผม ให้เราเอาหน้ากากดำน้ำมานะครับผม ใส่เข้าไปเลยนะฮะ โอเคเตรียมพร้อมนะครับผมแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับผมทางขวานะ เดินมาจนสุดเลยนะครับผมโอเคเมื่อถึงตรงนี้เสร็จแล้วให้เรามันจะมีหมูนะครับผม ไอ้ หมูเต็มเลยนะ โอเคครับผมซึ่งผมมี skill God นะผมก็สามารถฆ่าได้หมดเลยนะฮะ เรียบหมดเลยนะครับผมโอเคแล้วมาตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปโอเคผมถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดินมาทางขวานะครับผมจะเจอโมไอเต็มเลยนะฮะ นี่กดเข้าไปนะฮะ โอเคพอจะเปลี่ยนเป็นหน้ากากหน่วยรบพิเศษนะครับผมปึ๊บ กดเข้าไปได้เลยนะฮะโดยระดับมีทั้งหมด20ระดับนะครับผม แล้วมันจะ drop ทองเห็นไหมนี่ทองนะ แล้วถ้าพาไปขายคือแบบ ได้เยอะนะครับผมโอเคเราก็จะยิงไปเลยนะ โอเคผมยิงเรื่อยๆนะฮะ โอเคเราก็จะได้เวลมาด้วยนะให้ทุกคนมาเก็บหีบสมบัติได้นะผมจะได้เหล็กไหลด้วยนะ โอเคจะได้เหรียญทองแล้วก็เหล็กด้วยนะผมโอเคก็ไปชมคลิปที่ผมตาลีบันซอมบี้พวกนี้เลยนะผมไปชมมาเลย โอเคผมก็ได้ทำการตะลุยบันพวกมันเรียบร้อยแล้วนะผมโอเคซึ่งสำหรับผมก็เล่นเพลินดีนะผมโอเคก็ ไปหาซื้อหาโหลดมาได้เลยนะผม170กว่าบาทนะผมโอเคผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ